สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนูก้อยเครื่องในครับ นี่ครับ ได้ตับมายกตอนยกโตมาเลยครับ สดๆ เลย ไอ้บีก็บ่ทันแกะออกจากตับอยู่ครับนี่ อันเดียวกันเด้อนี่ บ่แม่นมัดใส่ทีหลังนี่ บ่ทันเลาะออกอยู่นี่ครับนี่ สดๆ เลย เดี๋ยวเราสิเอาเป็นตับหย่อนเลยนะครับเนาะ นี่ครับ ตับหย่อนหรือว่าตับต้อ หรือว่าตับอ่อนนี่แหละครับ นี่ครับ อันเดียวกันครับ เป็นติ่งนิ่งออกมานี่ครับ อันน้อยๆ นี่ครับ นี่แหละมันก้อยแซ่บ ชึบ ก้อยตับ ก้อยตับ ได้ตับแล้วก็สิเครื่องในครับ ทางพี้ก็สิเป็นคันแทนานะครับ ยังบ่เลาะเลยครับ เต็มผืนเลยครับนี่ ได้มาเต็มผืนเลยครับ ครับ เฉือนมาเลย เอาแต่กรุบๆ นี่ครับ คันแทนา ดอกจอกนำครับ ดอกจอกเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งเป็นอยู่ผืนเดียวกันนะครับ แต่ว่าบ่าวบอยตัดออกแล้ว นี่ฮอยตัด เอาหมองมันกรุบๆ นี่ครับ ตามด้วย 30 กีบครับ นี่ครับ กรุบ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 ครับ โอ้ ใสปิ๊งปิ๊งเลย คันแทนา หม่องมันเป็นคูขึ้นมาเนี่ยครับ นี่แหละที่เขาเจ้าเอิ้นคันแทนาครับ มันมีที่มาที่ไปเด้ท่านผู้ชม นี่มาเบิ่ง บ่าวบอยสิเอาสู่เบิ่งครับ คือจั่งอันนี้มันเป็นผืนเป็นปืดมาสิเนาะ เนี่ย อันนี้เขาเจ้าก็สิจำลองว่ามันเป็นหญ้าเป็นเขาอยู่นะ เป็นไฮ่นาอยู่นะครับนะ อันนี้มันเป็นนูนเป็นคูขึ้นมาก็สิว่าเป็นคันแทนา เป็นคูคันแทว่าต่อไป นี่ครับ ซุมกรุบๆ มานี่ครับ หม่องนี้ก็สิเป็นไฮ่นา หม่องนี้เป็นคันแทนา เป็นอีหยังประมาณนั้นแหละครับ ที่ไปที่มามัน ที่มาของชื่อ นี่ดอกจอก หรือว่าฮังเผิ้งครับ หน้าตามันก็คล้ายๆ กับรังผึ้งครับ เป็นช่องเป็นตะข่ายตะข่ายกันนี่ สุดแท้แต่จะเรียกนะครับ นี่ 30 กีบ อ๋อ ตับครับ ตับหย่อน ดึงดังปึ้งปังดีเลย นี่ครับ ใสปิ๊งเลยครับ เด้ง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  นะ ได้การ ใส่หม้อครับ มื้อนี้ก้อยแห้งๆ แบบบ่ใส่เลือดเลยนะครับเด้อ มันเป็นเครื่องในนะครับเนาะ แล้วสิใส่ใบบักกูด ตัดคาวนำจักหน่อย เป็นเครื่องใน เอาไปตัดกลิ่นนำจักหน่อย อ้าว ปรุงรสกันเลยครับ บีสดเฮาบ่ทันใส่นะครับเนาะ นี่ครับ อันนี้เป็นบีสดนะครับเนาะ มันยังบ่ผ่านการต้มครับ ส่วนถ้าต้มแล้วจะเป็นจั่งซี้ครับ บีแซ่บบีนัว บีงัวแท้ๆ ครับ ซอยถี่ดีดอง ขมจนย่างเด้าเลยครับนี่ ใส่ลงไปครับ อันนี้ผ่านการต้มแล้วนะครับเนาะ การต้มการดองแล้ว ขมเลย ท่านผู้ชมท่านใดอยากได้ไปไว้กิน ไปไว้เป็นเครื่องปรุงประจำครัวเรือนก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลยครับเด้อ ขวดละ 150 บาทครับ ส่งฟรี เก็บเงินปลายทางนะครับเนาะ ขนาด 200 มิลลิลิตรนะครับ ทักเข้าไปได้ที่เพจอ้ายบอยเด้อครับเด้อ หรือว่าเพจซอยถี่คาเฟ่ก็ได้ครับผม ใส่บีแล้วก็ใส่น้ำปลาครับ ตามด้วยผงนัวครับ เอาคนให้ผงชูรสละลายซะก่อนครับ ชูรสละลายดีแล้ว ใส่พริกป่นลงไป เผ็ดๆ จักหน่อย ข้าวคั่วตามไป อ้าว เสร็จสรรพเรียบร้อยครับ ก้อยเครื่องในครับ ใส่หอมครับ ตบท้าย เนาะ เรียบร้อยครับ ก้อยเครื่องใน ใส่จานไปเลย กินคู่กับผักแกล้มผักกับหลายๆ นะครับเนาะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ทีเด็ดเลยล่ะนี่ ทีเด็ด ทีเด็ด ตบไหนไหม นี่ครับ พี่น้องท่านผู้ชมท่านใดนะครับเนาะ ที่อยากสนใจอยากลองลิ้มชิมรสอาหารแซ่บๆ ถึงๆ ซี่ก็เรียนเชิญนะครับเด้อ อยู่ที่ร้านซอยถี่คาเฟ่ พิกัดอยู่บ้านหนองสองห้องครับ ตำบลโพนงาม อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีครับผม ไปบ่ถืกมาบ่ถืกพิมพ์ชื่อร้านนะครับ ซอยถี่คาเฟ่ ค้นหาใน Google Map ได้ครับ จะมีแผนที่นำทางมานะครับเนาะ อยากโทรมาสำรองจองโต๊ะหรือว่าสั่งจองเมนูล่วงหน้าเพื่อความรวดเร็วก็โทรมาได้ที่เบอร์ 0623347444 นะครับเนาะ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ สำหรับการติดตามรับชมมาจนฮอดนาทีนี้ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงแฮงใจให้กัน แล้วมาพบมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปรุ่น คลิปนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ